อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวนุชด้วยจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้นี่เลยจ้า จุเนื้อ ซอยจุพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศอยู่ในป่า อันนี้น้องน้ำตาลจ้าลูกสาว สวัสดีค่ะเพิ่นก็สิมากินซอยจุกับสาวนุชเนาะ มาแซ่บกันเลยจ้า มา อ่ะ นี่เบิ่งจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มแจ่วเนาะพี่น้อง ใส่เพียนำเพียต้มนี่เฮ้ยอืมอืมโหระพาจ้า กับผักอีเลิศเนาะแล้วก็แตง เออสามสิบกีบอืมอืมกรอบป่ะอืมตับ พันเลยพี่น้องสามสิบกีบห่อตับเนาะซิมมันก่อนอืมพี่เฮ้ยจิ้มอืมอืมหวานแฮงตับกับหวานหมูตับหวานว่ะอืมแจ่วผักอืมสามสิบกีบอืมอืมใส่เนื้อนำ อืม สดคัก หวาน ขาใหม่ๆเลย แต่มาสดๆเลยพี่น้อง อืม อืม กรอบ ใส่ผักนำ อืมอืมอืม อืม มีลูกโดดนำ อืม ลูกโดดพริกขี้หนูสวนจ้ะเก็บมาข้างหลังนั่นล่ะ พันเนื้อไปเลย แซ่บๆนัวๆเลย อืม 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 เนื้อ ตอนใหญ่ๆเลย พี่พี่น้อง อืม อืม ให้ลูกโดดลงไปนำ อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ นี่ เอาตับใส่พี่น้อง ห่อไปเลย อืม ลูกโดด ผ้าขี้ริ้วได้บัดนี้ อืม อืม พอแล้วบ่ เพิ่นพอแล้วเนาะจ้ะ บ่อยากให้เพิ่นกินดิบหลายเนาะพี่น้อง นี่ขอโทษขออภัยกับคนที่เพิ่นบ่กินดิบแล้ว บ่กินเนื้องัวเด้อจ้า อืม อืมใส่อันนี้ไปนำ กรอบๆเลย อืม มันอยาก อืมแซ่บปะ อืม อืม บรรยากาศอยู่ในสวนนะพี่น้อง สาวนุชกลับบ้านเนาะ อืม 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 กรอบครับ ตับ อืม ใหม่ๆสดๆเลยหวานๆพี่น้องหวานจ่วยๆเลย อืม อืม ใส่ลูกโดดเนี่ยจักหน่อย อืม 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 อร่อยเนาะ แซ่บครับ เออวัวสดอ่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเพิ่นขอมาเนาะจ้ะให้สาวนุชกิน ซอยจุนะ อืม นี่สาวนุชก็ขอ พอไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า